สวัสดีครับ วันนี้เอา เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเลี่ยมกรอบทองลายกนกนะครับ ไม่ลอกครับ นี่ครับสวยๆเลยครับข้างหลัง ด้านหลังมีรอยจานนะครับ กรอบทองลายกนกนะครับหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วครับเปิดเก้าร้อยบาทเองครับถูกๆครับ รวมส่งครับเก้าร้อยบาท เก็บเงินปลายทางครับ ตรงถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ครับ สวยๆเลยครับ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับพระสวยๆเลยครับ โทรมาได้เลยนะครับสนใจก็ แบ่งปันกันไปใช้นะครับ ไปเก็บสะสมไว้ครับ สวยๆครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรุ่นเจ้าสัวนะครับ สวยมากครับ ครับด้านหลัง ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับฝากกดด้วยนะครับ สวัสดีครับ